Okay, let's go.
ยิ่งจำนงหัวทรงศักดิ์ ข้าไม่รักดาวความรักเดือนดาวระยิบริบตามเหมือนดังที่ย้อยว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว เมื่อไรหนอจันทร์จะงาม ข้าคอยหมดความโศกเศร้า เฝ้าครวญถึงคราวคราวเมื่อสองเรา รักเฝ้ากันต่อต่อกัน ชื่นหาไทยจะเปรียบรักใด ชื่น สุดจะฝืนยามค่ำคืนนั้น กันเชิดชายคลายสวรรค์โอ้คืนนั้นยังจำมั่นว่ากันนั้นเป็นพยาน เมื่อไรหนอจันทร์จะงาม ข้าคอยหมดความโศกเศร้า เฝ้าครวญถึงคราวคราวเมื่อสองเรารักเฝ้ากันต่อต่อกัน ชื่นหาไทยจะเปรียบรักใด ชื่น สุดจะฝืนยามค่ำคืนนั้น กันเชิดชายคลายสวรรค์โอ้คืนนั้นยังจำมั่นว่ากันนั้นเป็นพยาน
คุณสุดาชื่นการคุณวินัยพันธุรักษ์คุณฤดีเทพผ่องใสคุณอุมาพรบัวพึ่ง คุณจรวดีโพธิเทศ คุณสิริมาเชิญใจ คุณวิชัยคุณยัน คุณทิพวรรณปิติบาลและคุณสปายภาสกร ยอดเพชรทั้ง 9 กะรัตของเราในวันนี้ครับพี่บัตไทยครับทุกท่านครับ
นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ
เพราะว่าที่บอกน้ำจิ้มเพราะเป็น 9 กะรัต
9 กะรัตค่ะแต่วันจริง